เจ้าหน้าที่กู้ภัยฟิลิปปินส์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างปลอดภัยท่ามกลางกระแสน้ำเชี่ยวกรากและฝนที่ยังคงเทกระหน่ำอย่างต่อเนื่อง นี่เป็นอิทธิพลจาก ไต้ฝุ่นซูเปอร์ไต้ฝุ่นรากาซาที่วัดความเร็วลมได้ถึง 230 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในช่วงที่พัดถล่มพื้นที่ทางตอนเหนือของประเทศฟิลิปปินส์ตั้งแต่ช่วงบ่ายวานนี้ตามเวลาท้องถิ่น ความรุนแรงของพายุดังกล่าวทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งอพยพประชาชนในพื้นที่ประสบภัยนับหมื่นคนออกจากบ้านเรือนไปอาศัยตามศูนย์พักพิงชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยโดยเฉพาะพื้นที่ริมชายฝั่งพร้อมทั้งสั่งปิดโรงเรียนและสถานที่ราชการในหลายพื้นที่ค่ะ ทางด้านของหน่วยงานอุตุนิยมวิทยาฟิลิปปินส์เตือนว่าแม้พายุจะมีกำลังอ่อนลงแล้วแต่ว่าก็ยังคงก่อให้เกิดคลื่นซัดฝั่งสูงถึง 3 เมตรซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตได้และอาจทำให้เกิดน้ำท่วมและดินถล่มเป็นบริเวณกว้างอีกด้วย ส่วนที่เมืองเซินเจิ้นของจีนประชาชนจำนวนมากต่างพากันกักตุนสิ่งของเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับซูเปอร์ไต้ฝุ่นรากาซาจนทำให้ชั้นวางของของห้างสรรพสินค้าโล่งเกือบทั้งหมด ทางการเมืองเซินเจิ้นเตรียมอพยพประชาชนกว่า 400,000 คนเพื่อความปลอดภัยเช่นเดียวกับเมืองอื่นๆอีกหลายแห่งในมณฑลกวางตุ้งที่เตรียมประกาศยกเลิกการเรียนการสอนเป็นการชั่วคราวปิดสถานที่ทำการต่างๆไปจนถึงระงับการให้บริการขนส่งสาธารณะ นอกจากนี้ยังแนะนำประชาชนให้เตรียมพร้อมรับมือกับผลกระทบรุนแรงจากภัยพิบัติในครั้งนี้ซึ่งก็รวมถึงฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่คาดว่าจะเริ่มส่งอิทธิพลตั้งแต่เช้าวันนี้นานถึง 2 วันก่อนเวลาที่คาดว่าไต้ฝุ่นรากาซาจะพัดขึ้นฝั่งในวันพฤหัสบดีนี้ ส่วนที่ฮ่องกงค่ะเจ้าหน้าที่ก็เตือนว่าสภาพอากาศจะย่ำแย่ลงอย่างรวดเร็วในวันนี้จากอิทธิพลของพายุลูกดังกล่าวซึ่งถือว่าเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดในโลกของปีนี้นะคะ ตอนนี้มีความเร็วลมประมาณ 230 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็กำลังเคลื่อนตัวมุ่งหน้าไปทางฮ่องกง สายการบินคาเทแปซิฟิกซึ่งมีฐานการบินอยู่ในฮ่องกงคาดว่าจะยกเลิกเที่ยวบินมากกว่า 500 เที่ยวบินขณะที่เที่ยวบินโดยสารขาเข้าและขาออกจากสนามบินนานาชาติฮ่องกงจะถูกระงับตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันนี้และจะกลับมาให้บริการอีกครั้งในวันพฤหัสบดีค่ะ